เรื่องราวของหนังสือเล่มนี้ฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับเด็กชายคนหนึ่งชื่อโอเชียนครับ แล้วก็มีมันจะเกี่ยวโยงกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะฮะซึ่งแล้วมันจะรวมถึงเรื่องราวของพวกสิ่งธรรมชาติต่างๆนะครับ
อืม
พวกสัตว์สรรพสิ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกันฮะอันนี้ก็จะเป็นหนังสือนิยายภาพที่
อืม
เล่าเรื่องโดยเด็กชายคนนี้ ผ่านเด็กชายตัวละครนี้ชื่อว่าโอเชียน
อืม สวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่งาน Winter Book Fest นะครับ สองพันยี่สิบ เทศกาลหนังสือส่งท้ายปีในช่วงฤดูหนาวนะครับ ที่ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์นะครับ อยู่แถวๆย่านสามย่านนี่เอง แล้วก็ติดกับจุฬานะครับ วันนี้ก็ตั้งใจที่จะมาดูหนังสือลดราคาที่หลายๆสำนักพิมพ์มาออกบูธกันนะครับ แต่มีอย่างหนึ่งนะผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาทำ vlog อะไรเลยนะครับ แต่พอดีว่าไปสะดุดที่บูธของสำนักพิมพ์ Fullstop นะครับ ก็พอดีไปเจอกับน้องๆนะครับที่เป็นนักวาดนักเขียนนะครับ มาเฝ้าบูธด้วยก็เลยมีโอกาสได้สัมภาษณ์เลย ก็วันนี้ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาสักเท่าไหร่นะครับ ทำให้ทุกอย่างก็ดูไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ แต่ยังไงก็เดี๋ยวลองไปชมกันนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมโฟนะครับ หรือในนามปากกา หนึ่งเก้าศูนย์สี่ นะครับ อันนี้เป็นหนังสือเล่มแรกของผมที่เขียนขึ้นนะครับ แล้วก็เล่มนี้จะมีนักเขียนสองท่าน แล้วก็นักปั้นหนึ่งท่านครับ อันนี้ก็คือจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของพี่เจมนัสวีครับ
อืม อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นฟาวของโฟและพิมพ์ครับ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ แรงบันดาลใจในการทำงานเล่มนี้จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากความรักครับ คือ
อืม
มันเป็นเรื่องราวของความรักของเด็กชายกับคุณพ่อ ซึ่งมันมันมันเป็นพื้นพื้นฐานของผมที่ผมจะมีความสัมพันธ์กับคุณพ่อที่ค่อนข้าง
อืม อืม
ลึกซึ้ง เรื่องราวของหนังสือเล่มนี้ฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับเด็กชายคนหนึ่งชื่อโอเชียนครับ แล้วก็มีมันจะเกี่ยวโยงกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะฮะ
อืม
ซึ่งแล้วมันจะรวมถึงเรื่องราวของพวกสิ่งธรรมชาติต่างๆนะครับ พวกสัตว์สรรพสิ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ ทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกันฮะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นหนังสือนิยายภาพที่ เล่าเรื่องโดยเด็กชายคนนี้ ผ่านเด็กชายตัวละครนี้ชื่อว่าโอเชียนนะฮะ
อืม คือตัวน้องเองใช่ไหม
ใช่ จริงๆมันเป็นเหมือนการเปรียบเปรยเหมือนดึงส่วนหนึ่งของเรามาในการเขียนเรื่องนี้ฮะครับ
อืม
แล้วก็เล่มนี้ก็จะมีเป็นงานปั้นของน้องพิมพ์ด้วยฮะ
อืม
เข้ามาประกอบ ครับ เช่นพวกนี้ฮะ
อืม
ใช่
อืม
ครับ background ของหนังสือเราก็จะอยู่ในช่วง อ่าหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แล้วก็เป็นก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง จะเป็น background mood and tone ที่มีความเป็นวินเทจเข้ามาผสม
แล้วทำไมชอบแบบนั้นนะเพราะอะไร
อ่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวของของผมกับพิมพ์ด้วยฮะ ในเรื่องของวินเทจเราก็เลยว่าเอาเอาเนี้ยแหละมาเป็น
อื ม
background ของของสิ่งนี้เพื่อที่ให้เราสองคนเนี่ยทำงานได้ลื่นไหล แล้วก็ทำงานให้ไปแบบในระนาบเดียวกันโดยที่ไม่ติดขัดเลยฮะ
อืม
ก็คือหาระหว่างกลางระหว่างสีชมพูและสีดำอะไรอย่างเงี้ย character ของศิลปินทั้งสองท่าน
อืม
ฝากหนังสือเล่มนี้ด้วยครับ เป็นหนังสือเล่มแรกของเรา แล้วก็ของพี่เจมนัสวีด้วยครับ
พูดเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์นะคะ ก็นามปากกาก็เป็น หนึ่งเก้าศูนย์สี่ ค่ะ ผลที่
ตะกี้ที่ถามว่าเกี่ยวข้องอะไรกัน สิบเก้า กับศูนย์สี่
อ๋อ
อะหนู
อ๋อ หนึ่งเก้า กับ ศูนย์สี่ เกี่ยวข้องยังไงกันนะคะ ก็คือเหมือนเราเป็นเพื่อนกันค่ะ
อ้าว ไม่ใช่แฟนกันเหรอ
เป็นแฟนกันก็ได้ค่ะ คือเราเป็นแฟนกันค่ะ
<laughs>
แล้วก็
อืม
หนึ่งเก้า นะคะ ก็มาจากวันเกิดของโฟค่ะ ก็เลย
อืม
เป็น หนึ่งเก้า ส่วน ศูนย์สี่ ก็เป็นวันเกิดของพิมพ์นะคะ ก็เลยเอามารวมกันเป็น หนึ่งเก้าศูนย์สี่ ค่ะ ก็เลยเป็นนามปากกาของ
อืม
อ่า เล่มนี้ค่ะ เริ่มเรื่องมาจากว่าโฟอะค่ะ เป็นคนแต่งเรื่องแต่งเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ หน้าที่เป็นผลงานงานปั้นนะคะ
อืม
ก็จะเป็นปะการังที่จะเป็นฉาก เดี๋ยวอันนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ ก็นี้จะเป็นงานปั้นนะคะ แล้วก็จะมีงานวาดที่เป็นของโฟอะค่ะ
อืม
เข้ามาผสมกัน
อืม อืม
ค่ะ แล้วก็ฉากใหญ่ อีกฉากหนึ่งก็จะเป็นฉากนี้ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นงานปั้นเกี่ยวกับปะการังค่ะ แล้วก็จะมีเป็นงานวาดของโฟเข้ามาใส่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
นี่ค่ะ แล้วก็เป็นงานวาดนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
ตะกี้บอกว่าที่โฟนี่เขียนเป็นช่างวาดเนาะ แต่หนู หนูเป็นนักปั้นอืม
ค่ะ หนูเป็นนักปั้นค่ะ แล้วก็โฟจะเป็นคนวาด
อืม
แล้วก็เป็นคนเขียนเนื้อเรื่องทั้งหมดของเล่มนี้ค่ะ ใช่ค่ะ เราสองคนจบจาก เอ่อ เพาะช่างค่ะ สาขาออกแบบนิเทศศิลป์ค่ะ
อืม
อ๋อ แล้วก็จะมีฉากอีกฉากหนึ่งค่ะ ที่จะมีสีใส่เข้าไปด้วย เป็นฉากเกือบจะจบเล่มแล้วค่ะ
อืม
ก็จะเป็นฉากื
อ ม
ที่จะมีปลาวาฬค่ะ
อืมอันนี้พี่ดูไม่ออกเลยนะว่าเป็นงานปั้น
แล้วก็ <chuckles> ใช่ค่ะ
อืม
ปลาวาฬตัวนี้ก็จะเป็นงานปั้นค่ะแล้วก็จะมีเรือลำเล็กๆที่เป็นงานปั้นอีกอย่างหนึ่งค่ะ
อืม อืม
แล้วก็จะมีงานวาดของโฟที่เป็นตัวละครหลักของเรา
อืม
นั่งอยู่ในเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อันนี้เป็นผลงานเล่มแรกของเราสองคนนะคะ ยังไงฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่นุชนะคะ พี่นุชก็เป็นตัวแทนจากสำนักพิมพ์ Fullstop นะคะ ก็งานหลักๆจะเป็น เดี๋ยวนี้เราเรียกมันว่า Fusion Book ค่ะ นอกจากจะมีนิยายภาพหนังสือภาพอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นหนังสือที่ผสมผสานหลายๆอย่างเข้าด้วยกันนะคะ และเล่มใหม่ที่อันนี้ก็คือฟาวงานของน้อง หนึ่งเก้าศูนย์สี่ คือน้องโฟกับน้องพิมพ์นะคะอ่าตอนแรกรู้จักกันก็คือน้องอ่ะเป็นเหมือนแฟนหนังสือของสำนักพิมพ์มาตั้งนานแล้วเงี้ยค่ะ
หนูพูดไปใหม่
คือสำนักพิมพ์มา ยี่สิบ ปีแล้วน้องก็เป็นแฟนประมาณ สิบ ปีได้แล้วอะค่ะ
อืม
อ่า แล้วก็คุยกันนู่นนี่นั่นแล้วน้องก็มีของเล็กๆน้อยๆมาฝาก ก็ทำให้เรารู้ว่าน้องก็ทำงานทางนี้เหมือนกันอะไรเงี้ย
น้องไม่ได้ให้สินบนใช่ไหม
ไม่ได้มีสินบนค่ะ
<laughs>
แต่น้องเขาน่ารักก็คุยไปคุยมาก็แบบเออทำงานด้วยกันไหมอะไรเงี้ย ก็เลยชวนกันเริ่มทำอะไรเงี้ยค่ะ
อา แล้วที่บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยทำหนังสือท่องเที่ยวมาก่อน แล้วเริ่มจับจุดนี้ได้ยังไงครับ?
อืม จริงๆอ่ะมันก็มีความชอบอยู่แบบว่าชอบเที่ยวชอบภาพชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนน่ะคือทำท่องเที่ยวถ่ายรูปงานภาพวาดเนี่ยก็มีนิดหน่อย แต่ว่าพอตอนหลังก็อยากให้มันชัดเจนขึ้นก็ทำเป็นหนังสือเป็นการ์ตูนอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มจากการ์ตูนเล่มนี้ก่อน เล่มนี้จริงๆมันเป็นงานระหว่างภาพถ่ายกับการ์ตูนเหมือนกัน ทุกคนน่ะจะได้โจทย์เป็นภาพถ่ายไปก่อนในการคิดเรื่องอะค่ะ
อืม
เนี่ยคือคือหนึ่งคนน่ะก็จะได้รูปประมาณแบบรูปพื้นๆต่างๆอะไรเงี้ย แต่ละคนก็จะได้ไม่เหมือนกัน แล้วคนก็เขียนมาคนละเรื่อง มันก็เลยจะกลายเป็นเรื่องพื้นๆ ก็เป็นการแบบโจทย์เป็นภาพถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้มันก็เลยแบบเออเล่มนี้สนุกมากเลย ก็เลยหลังๆก็เริ่มทำงานภาพมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกลายเป็นรวมๆแล้วเป็นนิยายภาพกับหนังสือภาพค่ะ
อืม อืม ธีมหลักของสำนักพิมพ์ไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าผมนึกถึง Fullstop ผมก็จะนึกถึงงานพวกนี้เลยอะ
แต่หลังๆหลักๆอ่ะมันก็ไม่ถึงกับเป็นหนังสือการ์ตูนซะอย่างเดียวนะคะ ก็เรียกว่ามันเป็นแบบผสมหลายๆอย่างอะก็เลยเรียกมันว่า
อืม
fusion book อะค่ะ เพราะว่าบางเล่มมันก็จะแบบมีซีดี อย่างมีเรื่องเสร็จอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีแบบเพลงประกอบบ้างก็มีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
หรือบางบางเล่มก็เป็นการแบบเอาโจทย์เป็นภาพอย่างที่บอกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางเล่มก็โจทย์เป็นเพลงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างสมมุติของน้องน้องโฟกับน้องพิมพ์เนี่ยก็เป็นการผสมระหว่างปั้นเซรามิกกับการเขียนเข้าด้วยกันอะไรเงี้ยก็เป็นงานทดลองอันใหม่ หนังสือชุดใหม่ของศาสีนะคะศาสีเจ้าของเพจศาสีการเดินทางของพระจันทร์นะคะ เล่มนี้ซีรีส์นี้จะเป็นเรื่อง Stationery ที่รักมันจะมีออกมาเรื่อยๆนะคะ เล่มแรกเนี่ย
อาเปิดเปิดข้างใน
มันจะเป็นเรื่องของปากกาดินสอ
เปิดข้างในครับ
ก็จะเป็นเหมือนรีวิวเรื่องปากกาดินสอที่เราคุ้นๆคุ้นเคยอะไรเงี้ยแต่ว่าลงลึกนิดนึง
อืม อืม
แล้วก็มีธีมหลายอย่างนึงคือเขาจะเป็นแบบว่าสู่จักรวาลเครื่องเขียนอันไกลโพ้นนะคะในเรื่องเนี่ยมันจะเหมือนมีการ์ตูนที่แบบท่องไปในจักรวาลของเครื่องเขียนอะไรเงี้ยค่ะก็สนุกมากเล่มนี้เล่มแรก
อืม อื
<laughs> สวยนะว่า
ม อืม
อ่านสนุกด้วยมันจะแบบมีมุกตลกอยู่ในในด้วย
อืม
แทรกอยู่พอเล่มที่สองเพิ่งออกมาล่าสุดนะคะ เป็นเรื่องปากกาหมึกซึมทั้งเล่มเลย
อืม
คือจะเล่าเรื่องปากกาหมึกซึมอย่างลงลึกละเอียดมาก เรียกได้ว่าปากกาอย่างเดียวเขียนทั้งเล่มได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็มีการ์ตูนด้วยอะไรเงี้ยค่ะชาวซีเขาชอบพูดว่าเล่มนี้พออ่านแล้วอาจจะเกลียดไปเลยหรือรักไปเลยปากกาหมึกซึมอะไรเงี้ย
อืม อื
<laughs> ต้องลองอ่านดูนะคะ
ม
เป็นเป็นแบบสีสีทั้งเล่มแล้วก็เขียนด้วยลายมือทั้งเล่มเลย
อืม ฝากร้านครับ จบแล้ว
ฝากร้าน <laughs> Fullstop นะคะสำนักพิมพ์ที่ทำหนังสือภาพหนังสือนิยายภาพ มีงานน่ารักน่ารักมากๆแวะมาดูได้นะคะ ก็ถ้าง่ายสุดก็เข้าไปในเพจ
เฟซบุ๊ก เว็บไซต์
Facebook Fullstop Book นะคะค่ะ